สวัสดีครับ สวัสดีทักทายคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้คนชนบทพรานปลา PL พามาออกหมายยิงปลา วันนี้ก็เปิดคลิปกันที่ หมายข้างวัดป่านะครับ ไม่ได้มานานเลยหมายนี้ ตั้งแต่วันที่ผมยิง 40 เมตรบวกๆนั่น ที่ว่าตกกลางฝูงในคลิปก่อนๆ ก็เข้าไปรับชมดูกันได้นะครับคลิปนั้น แต่ตอนมาที่แรกนะ ลมไม่มีครับ ขับรถผ่านมา มองมานี่ ผิวน้ำนี่เงียบสนิท แต่ผมขึ้นมาใหม่แค่นั้นแหละ ลมมาเลย ก็มาติดตามรับชมลุ้นดูครับ ว่าเราจะได้ยิงปลาสักตัวไหม ว่าจะมีปลาขึ้นมาให้ยิงไหมวันนี้ ไม่มีแต้มหรือไม่มีตัว หรือไม่มีคลิปก็ผมก็จะลงนะครับวันนี้ ว่าไม่ได้ลงคลิปมา วันสองวันละ ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ จะหมานสักตัวไหมวันนี้ แต่ที่แน่ๆในตรงแบบเนี้ย ปลาช่อนหน้าโผล่มากครับ แล้วปลาช่อนมันไม่ขยับครับช่วงนี้เพราะอากาศมันเย็นเมื่อเช้านี้หมอกลงจัดเลย ลงจนมืดหมดเลย วันนี้เราจะหมานหรือจะแห้ว ก็มาคอยติดตามรับชมดูครับ วันนี้ก็มากับปืนศูนย์เหมือนเดิมครับ แต่ว่ายางตึงกว่าเดิม ยางตึงแต่ช่วงชักมันสั้นมันก็ยิงได้ไม่ไกลหรอกครับ แต่ในระยะ 10-20 เมตรนี่ก็พอฟัดพอเหวี่ยงได้อยู่ ก็น่าจะพอมีลุ้นอยู่ ลุ้นได้ตัวอยู่ โอเค ไปรับชมดูครับ ปลานิลครับไกลเลย ข้ามหลัง อะไรวะเล็งตรงข้ามหลังเฉยเลย ลืม ลูกเงี้ยเล็งใต้ตัวสักดี ระยะก็ประมาณ20 เมตรได้ครับหนึ่ง ยางตึง ข้ามหลังครับปลานิล ตัวใหญ่อยู่นะ น่าจะประมาณครึ่งโลได้เลย เห็นในน้ำ ไม่โดนครับเราดูตรงไหนครับ อีกหมายหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่ปลาลอยไกลครับ ตรงโน้นเลย ระยะก็ประมาณสัก50 เมตรได้เลยแต่ตรงโน้น60-70 เมตรเลย เป็นฝูงเป็นฝูงครับเห็นมันดิ้นน้ำนะ เห็นมันตกใจกันอะไรไม่รู้ ตกใจอะไรกันไม่รู้ครับ ไม่ยอมเข้าใกล้เลย มันเล่นเป็นฝูงเป็นฝูงอยู่นู่น ระยะก็ประมาณสัก60-70 เมตรเลยนะ เข้ามาใกล้บ้างเถอะ ไอตัวนี้ก็ยังกับผีหลอกไอตัวที่ยิงไปเมื่อกี้นี่ เห็นแค่พอลางๆแล้วก็ลงเห็นแค่พอลางๆก็ลง ยิงไม่ทันสักที ติด safe อะไรวะ ลืมปลด safe ไปไหนแล้ววะ ลอยสวยๆเลยเมื่อกี้ หันข้างให้ด้วย ทำไมมีแต่ปลาน้อยเนาะ ไปไหนแล้ววะ ออกไปแล้ว ลอยลึกจัง นั่นหายไปแล้ว ตัวใหญ่ไม่เข้าเลย เข้าแต่ตัวเล็กๆกูยิงโดนไปแล้วครับ ไม่ได้เปิดกล้องเนาะ เพราะว่าปลามันห่างตัวนะครับ ปลาตัวไม่ใหญ่ครับ ใช้ทอด ยิงอยู่ตรงนี้ครับ ตรงที่ผมยกเล็ง แต่ตัวใหญ่ไม่เข้าครับ แปลกเหมือนกันเกือบจะย้ายไปแล้ว ขาดไหมนะ แต่ผมตัดสินใจจะย้ายแล้ว ก็พอดีเข้ามาลอยดำๆอยู่ ข้างล่าง จะขึ้นได้ไหมเลยเนี่ย ติดง่ามใบมะขามอีก ติดกิ่งมะขาม นี่ครับปลา ตัวสวยอยู่นะ นึกว่าตัวเล็กไม่เล็กเลยนะเนี่ย ไม่เล็กเลยครับ นี่ครับ หาวิธีเอาก่อน เพราะว่ามันสุดกิ่งแล้วไปไม่ได้แล้ว คงต้องปล่อยลงไปแล้วก็ไปเอาอยู่ข้างล่างแล้วก็จะต้องย้ายที่เลย ยิงแล้ววิ่งจูดเลย ไปครับไปเจอกันข้างล่างแล้วก็ย้ายที่กัน มาแล้วครับ ลงมาแล้ว อู้เกือบไม่โดน โดนหลังนิดเดียวผมก็ดึงจัง โอ้ มันเข้าตรงนี้ทะลุตรงนี้ถือว่าติด แน่นอยู่ นี่ครับ ไซส์สวยเลยผมก็นึกว่าตัวเล็กครับนี่ไซส์สวยเลยเนี่ย เดี๋ยวย้ายที่นะครับมาแล้วครับมาแล้วแต้มแรก ติดตามตัวต่อไปครับสุดยอดครับ ไอช่อนปอกยังอยู่ลึกอยู่ครับ โดนไหม หรือว่าข้าม อู้ ยิงระยะใกล้นี่ลูกดอกบินสูงเลย ข้ามแล้วมั้ง เฮ้ยข้ามจริงด้วย ติดไม้หรือเปล่าลูกดอก นั่นไง แน่นติ นั่นเปรี้ยเลยโอ้ย หลุดมาแล้ว ข้ามเฉยเลย คุณผู้ชม ตอนนี้ก็มาดู รุ่นดูหมาย น่าจะเป็นหมายสุดท้ายของวันแล้วครับเพราะมันบ่ายมันก็ค่ำแล้วครับ น่าจะบ่าย 2 กว่าๆแล้ว อยู่หมายนี้ก็คงจะ ค่ำพอดี ก็มาตามลุ้นดูครับหมายต้นคูณครับนี่ที่ผมเคยยิงปลาช่อนได้ตรงนั้นครับ มาครับกินฝรั่งกินบักซีดา เก็บได้ตรงเนี่ยข้างๆหมายตรงนี้ครับ เนี่ยต้นมันอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยต้น กินแล้วกันครับ หวานเลย แก้หิวข้าวได้เลย มาตามลุ้นดูหมายนี้กันสักพักดูครับ ประมาณ ปลาก็ได้2 แต้มแล้วครับไม่มีช็อตยิงสักตัว ปลาช่อนป๊อกตอนนั้นก็ เป็นหมายระหว่างทาง มาไล่เนาะ หมายนี้ก็อยู่เลยไล่เรามา ไกลพอสมควร ก็เลยแวะเอาไว้ให้พ่อกับแม่ย่างกินมื้อเที่ยงแล้วครับปลา2 ตัว ได้มา2 แต้มแล้วนะครับแต่ไม่มีช็อตยิงครับ ก็มาตามลุ้นดูหมายนี้ครับ ลมแรงเลย บ่ายมาเนี่ยลมตลอดเลยหมายไหนก็ลมแรงเนี่ยครับดูลม จะได้ยิงปลาไหมเนี่ย ผมจะได้ยิงปลาไหมเนาะลมแรงจัง โอเคติดตามลุ้นดูครับ ประมาณ สักตัวสักเก็บ มาแล้วก็ป้าย ยังมีแต่ตัวน้อยๆเนาะ ข้ามอีก ดูทรงแล้ว นั่นข้ามจริงด้วย เอาโดนตายเลย นึกว่าข้าม นะครับ โดนเฉย มีแต่ไซส์นี้เลยปลา ตัวใหญ่มันไปไหนหมด น้ำมันแคบเนาะน่าจะไม่มีตัวใหญ่ เนี่ยคุณผู้ชม มันน็อกเลยเนาะ โดนจุดน็อกเลย มันเลยไม่ขยับเขยื้อนผมนึกว่าไม่โดนครับ นึกว่าข้าม เย็บ ไม่แต้มมายิงวันนั้นก็แต้มก็ไซส์เท่านี้ มาวันนี้ เว้นไปจนเป็นเดือน ก็ยังอยู่ตัวเท่านี้เหมือนเดิม มันจะตัววันไหนนี่ โอเค มาแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแต้มแล้ว